This is a way to make money. Ah! <laughs> It's the Which one, baby? Which one?
มาเดินตลาดเล็กๆอยู่ที่เบลเยียมนะคะ แล้วก็เห็นว่า เอ๊ะ มีกล่องสุ่มเซอร์ไพรส์ แล้วก็แน่นอนค่ะ มีกล่องสุ่มแล้วเราต้องหยิบมาสักหนึ่งอันนะคะ อันนี้ราคา หนึ่ง ยูโรนะทุกคน มาดูกันว่าเราจะได้อะไร
In Europe? Yes. Thank you well. <laughs> Let's see what it is. I always like surprise. Yeah. This is a way to make money. Ah! <laughs> It's the candy. <laughs> I will put it in my bag. Next time when you want candy, you have my candy.
ถามว่าคุ้มไหมตอบได้เลยว่าไม่ค่ะ <laughs> แต่ว่าเป็นกิจกรรมสนุกๆเนาะ แล้วอีกอย่างก็คือพอเราแบบหลังจากนี้ปุ๊บเราเดินไปร้าน Kruidvat นะคะ แล้วเราก็เห็นเนี่ยทุกคนน้ำหอมราคาหนึ่งยูโร ฉันก็แบบ เอามาซื้ออันนี้ดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> เสียดายเงิน